ตั้งแต่การออกอากาศนะคะมาสองตอนแรกเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะก็ได้รับเสียงตอบรับนะคะได้รับเสียงชื่นชมจากแฟนละครค่ะว่าเป็นละครที่มีพระนางสองคู่คู่เล็กคู่ใหญ่นี่ก็ฟินนะคะจิกหมอนไปตามๆกันเรื่องของเคมีนี่เข้ากันมากหรือว่าจะเป็นเรื่องของอาชีพค่ะที่ตัวละครมีอาชีพแล้วและโดยเฉพาะเรื่องนี้ค่ะเรื่องที่มีการตัดต่อนำลูกเล่นนะคะจากการพูดคุยผ่านโปรแกรมสนทนายอดฮิตในตอนนี้เรื่องนี้เองค่ะถูกพูดถึงว่าทันสมัยแล้วก็น่าสนใจมากดิฉันก็เลยได้ไปสัมภาษณ์ค่ะผู้จัดพี่แอนทองประสมถึงเรื่องนี้มาไปติดตามในรายงานพิเศษแอบรักออนไลน์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่แอน
ว่าไงคะ
ขอนัดสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะ
ตอนนี้
ใช่ค่ะ
มาเลย
พี่แอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่แอนสวัสดีค่ะเรานัดสัมภาษณ์ผู้จัดแอนทองประสมพร้อมผู้กำกับแอลอำไพพรที่กำลังคุมตัดต่อเสียงละครอยู่ก็เล่าให้ฟังว่าเดิมบทประพันธ์ใช้โปรแกรม MSN ในการพูดคุยกันของตัวละครแต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไปโปรแกรม LINE จึงถูกนำมาใช้แทนเพื่อความทันสมัยและได้ทำการติดต่อไปยังบริษัทผู้ผลิตเพื่อขออนุญาตในการนำมาใช้ค่ะ
ต้องไปขอ อนุญาตกับทาง ไลน์ทางแอปเขาก่อนว่าโอเคเขาจะให้เราหรือเปล่าก็ต้องไปขอให้เรื่องเป็นราวก่อนแล้วเขาก็อนุญาตให้เราใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยากไหมคะขั้นตอนการขออนุญาต
ก็ต้องบอกเขาว่า เราจะเอามาใช้ทำอะไรเราไม่ได้เอาไปดัดแปลงทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่เอามาใช้ตามความเป็นจริงว่าเราส่งสติกเกอร์หากันเราก็ต้องใช้สติกเกอร์เขาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันมีตัวขยับตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องไปขออนุญาตเขาก็จะตอบกลับมาว่า ตัวไหนบ้างที่เขายอมให้เราเอามาใช้ขยับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะส่งรูปมาให้เราดูก่อนอะไรเงี้ย
หลังจากนั้นทีมงานก็ได้มีการตกลงถึงรูปแบบและลูกเล่นที่จะนำมาเสนอในละคร
คนต้อง concentrate มากต้องเราจะคือหมายถึงว่าคนจะต้องฟังเราว่าเราแชทคุยอะไรกันแต่นี้แอนก็เลยแบบถ้าเราแค่ just พิมพ์แค่พิมพ์ว่าทำอะไรอยู่คิดถึงนะคะอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนไม่อ่านกำลังนั่งรีดผ้าอยู่แล้วไม่เงยหน้ามาอ่านเขาก็จะ miss เขาจะ ไม่เห็นในข้อความนั้นที่แอนคุยกับหมากอะไรเงี้ยแอนก็เลยคุยกับพี่แอลเราใช้เป็นเสียงด้วยดีกว่า
ถามแม่บ้าน ดูที่ถังขยะ ดูเวลารถขยะมา ถ้าหาไม่เจอจริงๆ ลองเช็คเวลาเก็บขยะของกทม.
พี่แอลเขาก็จะเป็นนักครีเอทีฟของเขาเขาก็จะเป็นแบบเอ้ยเอาตัวสติกเกอร์วิ่งตามหมากได้ไหมวิ่งตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดสมมติหมากวิ่งไปตะกุยหาของในถังขยะเพราะทำเอกสารสำคัญหายไอ้เจ้าตัวนี้ก็ไปยืนลุ้นอยู่ด้วยว่าแบบหาเจอไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นความน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรที่เราพยายามใส่
ใช้ได้
เร็ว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 ไป
แล้วก็ สีพื้นฐานของเพจคือพื้นของหน้าจอเราก็จะต้องดีไซน์ถ้าเป็นของสยาของแอนก็จะเป็นสีชมพูเวลามันขึ้นเด้งตีคู่กับหมากหมากเป็นสีเขียวเวลาคุยคนมันก็จะเป็นสีเอาไว้ให้คนจำได้ว่าชมพูคือแอนฟ้าคือหมากชมพูคือแอนฟ้าคือหมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ละเอียดมาก
ก็ทำให้คนเอาต้องจดจ่อกับเราอะคือโดยพื้นฐานเรื่องมันก็เรื่องรักรักธรรมดาเนี่ยแหละค่ะเป็นเรื่องเต็งแต่ว่าเราใส่ดีไซน์ทางการสื่อสารเข้ามาเพิ่มเท่านั้นเองแล้วคนเขาเห็นเขาก็จะอ๋อโอเคฉันเข้าใจเพราะฉันก็แชทอยู่ฉันก็ไลน์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เมื่อนำสื่อออนไลน์ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของคนในปัจจุบันมาบวกกับความคิดสร้างสรรค์ก็กลายเป็นลูกเล่นใหม่ในละครที่ตรึงไม่ให้คนดูลุกไปไหนได้งานนี้แอบรักออนไลน์จะมีทีเด็ดอะไรอีกต้องรอติดตามทุกวันพุธพฤหัส
น่าลงทุนหุ้นตัวไหนน่าสนใจ ถ้าสมมุติว่า จริงอยู่ที่ พนักงานตำแหน่งนี้อาจจะเงินเดือนไม่ได้เยอะมาก
20:15 น. ทางช่อง 3 ค่ะ สายฝนชีช้างรายงาน
แต่ว่ามาเนี่ยจะได้เปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่มี